สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยับสู่ช่องนาทีค่อยบอกตอนแรกสิครับ ผมเชื่อว่าโฉมยงนะครับโฉมยงในนิทานเรื่องนี้เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นแค่เรื่องสมมุติเนาะ เอฟ ซี ครับโฉมยงเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโฉมยงเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์สดผม โฉมยงเข้ามาดูไลฟ์สดผม เอฟ ซี ล่าสุดนะครับโฉมยงได้ออกมาโพสต์ นะตอบโต้นะครับถึง ชุดนางรำที่ผมเคยพูดไปใครจำได้ไหมครับเดี๋ยวเราไปอ่านโพสต์กันสักนิดนึง นะครับอ่านโพสต์กันสักนิดนึงแกออกมาตอบโต้ผมแล้วแหละในการโพสต์ทำไมไม่ไม่ทำคลิปเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับไม่ไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยกับสิ่งที่โฉมยงในทางนี้เอามาโพสต์ นะ ล่าสุดนะครับโฉมยงโพสต์ว่าอย่างไร สิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่บทกลอนที่บทความที่เอามาจากอาชญานิยายที่ดาวอังคารนะครับไม่มีอยู่จริงแต่งขึ้นมาเองแต่งขึ้นมาเอง นะ อยากสวย คืออย่างนี้เดี๋ยวเท้าฟาร์มก่อนคือผมพูดถึงเรื่องชุดนางรำเนี่ยซึ่ง ผมเคยพูดถึงไปนี้ว่าเอ้ยจะมาคือคือโฉมยงต้องทำตัวเด่นต้องทำตัวแต่งตัวต้องสวยในเวลารำต้องสวยพยายามคนที่เจ้ากิจการเรื่องชุดนางรำนะครับตรงนู้นวันนี้อาทิตย์หนึ่งต้องรำใส่ชุดกี่สี วันนี้รำใส่สีอะไรคือเจ็ดวันนางจะให้เอาเสร็จเจ็ดชุดอะ เจ็ดวันนางให้เอาเจ็ดชุดคือคือคนอื่นเขาไม่มีตังค์เหมือนโฉมยง เข้าใจปะคนอื่นเขาไม่มีตังค์เหมือนโฉมยง เดี๋ยวผมต้องเท้าฟาร์มนี้ก่อนนะ ผมก็เลยพูดไปรายนั้นว่าคนอื่นเขาไม่ได้มีตังค์เหมือนโฉมยงเข้าใจปะใครให้เขาซื้อชุดทุกๆชุดเนี่ยทุกวันเนี่ยประจำสีเนี่ย เขาไม่ได้มีตังค์ เข้าใจปะเออเพราะว่า รายได้เขาน้อยแล้วโฉมยงนี่ต้องสวยต้องเด่นต้องสง่าต้องอืมนะครับสิครับ นี่คือที่มาที่ไปของโพสต์นี้ โฉมยงนะครับออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับแล้วว่า อยากสวยดูดีด้วยสายตา อยากสวยดูดีอยากสวยดูดีดูสวยงามเพื่อเป็นการเคารพ บูชา องค์ปู่ นางรำรำถวายองค์ปู่ต้องสวยงามดูดี เพื่อองค์ปู่ และให้เกียรติกับเจ้าภาพที่จ้างรำเข้าใจ อันนี้เข้าใจ ที่โพสต์มาเนี่ยเอออันเนี้ยมึงก็โพสต์ถูกก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่โพสต์เพื่ออะไร อืมแล้วต้องถามคนอื่นไหมเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่มึงจะเข้ามาเขาก็รำชุดเดียว นะ เขาเขารำชุดเดียวกันมาตั้งแต่บ้านสี่กอแล้วชุดดำชุดเขียวชุดเหลืองเขาก็รำกันอยู่แค่นี้ แต่มึงเข้ามาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชุดนางลงชุดนางรำอะไรคือผมไม่อยากจะพูดหรอกคนอื่นเขาไม่ได้มีตังค์เหมือนมึงมึงต้องเข้าใจตรงนี้ เข็มขัดแต่ละเส้นที่ตกแต่งนะที่ห้อยคอต้มหงต้มหูที่คาดผม มันใช้เงินเท่าไหร่บางช่องเขาไม่ได้มีตังค์ เข้าใจประมาณปะเออแต่มึงพยายามเข้ามาเข้าใจเจตนาของมึงว่ามึงอยากให้มันสวยแต่ปรึกษาคนอื่นเขาบ้างไหมคือพยายามเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการคุมเรื่องทุกอย่างในเรื่องของนางรำพยายามต้องเด่นเขาอันนี้เข้าใจ มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม ผมเห็นด้วยนะกับสิ่งที่เขาโพสต์ว่าเออนางรำมันต้องสง่าให้เกียรติองค์ปู่ให้เกียรติเจ้าภาพอันนี้ผมเข้าใจครับแต่ คุณเข้าใจไหมว่าคนบางคนเขาไม่มีตังค์ชุดบางทีก็เจ็ดแปดร้อยบางทีก็เป็นพันอย่างเงี้ยเออของตกแต่งของประดับประดาอีกอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้มี เงินอะไรขนาดนั้นโดยเฉพาะแม่ดาเนี่ยพูดตรงๆอืม นะครับ อืม ผมเข้าใจนะอืมแต่คุณยังไม่เข้าใจคนอื่นเขาคุณจะเอาความคิดของตัวเอง ทุกอย่างต้องสวยต้องให้ต้องให้ทุกคนสวยเหมือนคุณโอ้โหสง่าโอ้โหมีชุดเขียวชุดขาวนะครับนะชุดม่วง อ่า ชุดดำอ่าโอ้แล้วก็หลายๆชุด คือคือออกมาโพสเพื่ออะไรอ่ะ หืม ออกโพสเพื่ออะไรอ่ะเพื่อตอกกลับผมป่ะ เออไม่เป็นไรหรอกผมเข้าใจคุณที่คุณโพสเนี่ยผมเข้าใจผมอันนี้ผมไม่ได้ว่าแล้วโพสนี้ผมไม่ว่าหรอก อืมแต่ก็หัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบางทีอ่ะทุกวันเนี้ยเออมันก็นะ มันก็ต้องดูสถานการณ์ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าก็คงจะหลายคนคงจะมีชุดหลายชุดเพราะว่าเขาก็เริ่มซื้อกันแล้วเริ่มมีตังค์ซื้อกันแล้วแต่ก่อนหน้าช่วงที่มันอยู่ใหม่ๆคือมันมันรายได้มันก็ไม่ได้เยอะบางช่องมันก็ช่องเล็กๆบางคนรายได้ไม่มีเลยบางคนก็เริ่มมีแล้ว นะครับ เออประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะอันนี้คือล่าสุดนะครับที่โฉมยง อ่าได้ออกมาโพสต์เนี่ยผมไม่เข้าใจหรอกซึ่งมีคนส่งมาผมไม่ได้เข้าไปดูอะไรโฉมยงหรอก นะครับแต่ว่ามีคนส่งมาให้ผมผมก็เลยต้องเปิดเข้าดูนิดนึงอืม เปิดเข้าดูนิดนึงเพราะว่าดูแล้วมันมันมันจะมีอะไรไหมมันจะแซะแซะแซะอะไรไหมคือเก่งโพสต์อ่ะทำไมต้องโพสต์ด้วยโพสต์เพื่ออะไรอ่ะ ทำไมต้องเก่งทำไมต้องทำไมต้องทำไมต้องเก่งโพสต์อ่ะ โฉมยงทำไมโฉมยงต้องเก่งโพสต์อ่ะ ผมถามหน่อยสิอืม ไม่ต้องโพสต์ก็ได้ นะครับไม่ต้องโพสต์ก็ได้ นะไม่ต้องไปโพสต์ไม่ต้องไปอะไร นะก็ฝากให้คิดพิจารณาเอา อืมออกไปแล้วออกไปไม่ต้องมา มาตอบโต้ไม่ต้องมาอะไรเราแล้วคุณไม่ตอบโต้ผมก็ไม่พูดถึงคุณเห็นปะเห็นปะผมไม่พูดถึงคุณเลยนะ เมื่อวานผมก็ไม่ค่อยได้พูดถึงคุณเห็นไหมอืม เห็นปะไลฟ์สดผมก็ไม่พูดถึงคุณเห็นไหมถ้าคุณไม่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาอะไรมันก็จะนิ่งไปเองเห็นไหมแต่ถ้าคุณออกมาพยายามที่จะเป็นประเด็นเนี่ยก็เดี๋ยวก็สร้างประเด็นให้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สร้างประเด็นให้ เออแล้ววันนี้นางชุดนางลงนางรำเนี่ยมันจบไปแล้วคุณออกไปแล้วนะครับคุณไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปรำแล้วมันจบแล้วครับ อืม ทุกคนมันต้องสวยคือคุณพยายามทำตัวเด่นพยายามทำตัวสวยคือ อืม เข้าใจปะคือคุณต้องเด่นอ่ะคุณต้องงาม เออกูสรุปมาเป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นแฟนกัน ถามหน่อยสรุปเป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นแฟนกันครับ ตอนที่คุณเข้ามาใหม่ๆคุณบอกว่าเป็น อ่าคนนี้เป็นน้องสาวผมนะครับเนาะน้องอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เพราะว่าเออ ชีวิตน้องไม่อยากเอาผัวเพราะว่าเออมันมันปัญหามันเยอะนะครับชีวิตน้องก็ไม่มีปัญหาเออสรุปเออสรุปเป็นพี่น้องท้องสองท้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 องชนกัน ใช่ไหมครับหรือว่าอย่างไรอธิบายให้ผมฟังหน่อยสรุปเรื่องนี้เออหาความจริงให้หน่อยได้ไหมออกมาตอบได้ไหมพี่น้องท้องชนกันหรือว่าพี่น้องคานตามกันมาหรือว่า เป็นพี่น้องกันแท้อันนี้ผมไม่รู้ผมตั้งคำถามว่าเป็นพี่น้องจริงไหมอันนี้ผมตั้งคำถามจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้หรือว่าพี่น้องท้องชนกัน หรือว่าอย่างไรออกมาตอบหน่อยได้ไหมพวกคุณเข้ามาด้วยความไม่จริงใจแต่เบื้องต้นแล้ว คุณเข้ามาคุณก็โกหกกันแล้ว อ่าพอดีอ่าน้องสาวผมแต่งตัวอ่าสั้นนะครับนะอ่าเนื่องด้วยทำให้อ่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะอ่าพอดีจะให้น้องสาวผมเดินลงไปทางไหนเดินไปทางไหนก็มีแต่กล้อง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  อืม สรุปให้ผมหน่อย ออกมาตอบคำถามผมหน่อยว่าเป็นพี่น้องกันหรือว่า เป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็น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 ผัวเมียกันออกมาตอบผมหน่อย เออนี่คือคำถามที่สังคมตั้งคำถามถ้าใครจำมาได้นะผมเป็นพี่น้องกันนะครับ เอ่อผมไม่อยากให้ปล่อยน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่ามัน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 อันตรายนะครับก็เลยเอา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 น้องสาวมาด้วยนะครับเนาะเอาเนาะโอเคครับนะตอนนี้ก็นะสถานการณ์ตอนนี้ก็นะไม่ไม่เข้าใจว่าเล็กน้อยนะทำไมต้องมาจับผิดในการแต่งตัวน้องสาวผมเนาะครับเนาะ โอเคครับนะ คลิปนี้ก็มานี้ครับสวัสดีครับ